بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็ยังค้างในเรื่องความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ในส่วนของอัลลอฮ์นั้นว่ามีหลัก กติกาอย่างไรนะครับเอาความรู้สึกเอาความชอบของเรามาเป็นที่ตั้งคงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของอัลลอฮ์นั้น เป็นเรื่องซิรความลับที่เรารู้ได้ตามหลักฐานที่ถูกบอกและที่บอกไปก็คือปัญหาว่าแสดงรูปแสดงภาพมีปรากฏให้เห็นนั้นคงไม่ได้ ตรงนี้แหละครับจึงต้องอธิบายกันยาวซึ่งในยุคของนบีมูซา อะลัยฮิสสลามก็เป็นเรื่องเป็นราวขอมาแล้วว่าขอเห็นพระองค์ได้ไหม อัลลอฮ์ไม่ได้ปฏิเสธว่าเห็นไม่ได้ ไม่ได้ปฏิเสธ ซึ่ง บางนิกายบอกว่าจะไม่ได้เห็นอัลลอฮ์ เด็ดขาด โดยอ้างหลักฐานมาว่าลันตารอนี ลันตารอนียืนยันจากกุรอานเลยว่าเจ้าจะไม่ได้เห็นฉัน ก็แปลสั้นๆง่ายๆว่าไม่เห็นแต่ความจริงมันไม่ใช่ อายะมันไม่จบ วะลากินซุร อิลัลญะบัล อินิสตะกร มะกานะฮา ซาฟะตารอนี ไม่ได้ปฏิเสธการเห็น แต่ปฏิเสธการเห็นตอนนี้คือมูซาไม่ต้านทานให้ดูภูเขาก่อน ถ้าฉันปรากฏขึ้นมาภูเขาอยู่เหมือนเดิมท่านก็จะได้เห็น สาเหตุที่บอกว่ายังเห็นไม่ได้คือไม่ต้านทาน ภูเขา แข็งแกร่ง บึกบึนหิน มากกว่ามูซาหลายร้อยเท่า ยังไม่ต้านทานต่อการปรากฏของอัลลอฮ์ เพียงแค่ตะยัลลาลิลญะบัล ปรากฏนูร รัศมีโผล่ขึ้นมาน่ะ ซอรดักกา ภูเขาถล่มครับ ส่วนมูซาเองซออิสลบครับ เห็นไหมสาเหตุที่เห็นไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ปิดประตูที่จะหาเหตุผล ให้ดูว่ามีจริงว่าใช่จริงต้องเชื่อต้องฟังต้องตาม ก็ เลย ไปตรงที่ว่า จะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไร มูซาเองเมื่อขออัลลอฮ์บอกว่า ท่านไม่ศรัทธาหรือ มูซาก็บอกว่าศรัทธาแต่เลียดมาอินนะกอลบีทำไมถึงบอกงั้นล่ะ ก็เพราะว่ารอบข้างท่านน่ะ หลายคำถามหลายปัญหาเผื่อจะได้ไปชี้แจงได้ถูกต้องไงแต่พอเจอเขาจริงๆก็สลบ เจอเขาจริงๆสลบ ซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ บอกให้รู้แล้วว่า ใหญ่ยิ่ง รุนแรง หนัก ภูเขายังทลายเพราะนั้น จากหลักฐานการเห็นนี่มันก็ต้องแยกว่า ในดุนยา หมดโอกาสที่จะเห็น จะเห็นได้ ในวันกิยามะห์จากอายะห์กุรอานที่ว่าวูจูฮุยเยามะอีซิน นาดิเราะห์อิลาร็อบบิฮา นาซิเราะห์ ก็แปลว่าหลายใบหน้าในวันนั้นจะมีความสุข เพราะ ได้มองเห็น พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ ทั้งหมดนั้นก็เฉพาะ คนที่เชื่อศรัทธาตามพระองค์คนที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็ จะมองไม่เห็น มีฮิญาบปิดกั้น ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานตามอัลกุรอานที่บ่งบอกตามนั้นเอาละ มาตอบตรงที่ว่าเมื่อไม่เห็นจะศรัทธาได้อย่างไร ก็มีคำตอบว่าไม่จำเป็นต้องมองเห็น เพียงแต่ ดูหลักฐานการบ่งชี้ถึงพระองค์ก็แล้วกันก็จะยอมรับว่ามีจริง ยังไงนักวิชาการได้มาขยาย อย่างกับเช่น บรรดาดาฮรียูน พวกไม่เชื่อพระเจ้า ไม่เชื่อโลกหน้าไม่เชื่อสวรรค์นรก ไม่เชื่อการตอบแทนเกิดใหม่ กอลูมาฮิยะอิลลาฮายาตุนัดดุนยาวะมายุฮลิกุนาอิลลัดดะ ไม่มีชีวิตอะไรในโลกนี้ นอกจาก เกิดมาแล้วก็พยายามตักตวงโอกาสให้มากที่สุด แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เรา ล้มหายตายจากวอดวายไปนอกจากกาลเวลาที่มันจะนำเอาวาระนั้นมาถึงก็เชื่ออยู่แค่นั้นมาละฮุมบิซาลิกะมินอิลมินอินฮุมอิลลายะซุนนูน ไม่มีใดๆสำหรับพวกเขาสำหรับเรื่องของความรู้เว้นแต่ว่า ได้ คาดคะเนเอาแล้วก็พูดไป ก็เป็นอย่างนั้นแต่สำหรับมุสลิมไม่ใช่นะครับก็มีเรื่องเป็นตัวอย่างนะครับเคยเล่าแล้วแหละก็จะต้องนำมาย้ำอีกเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคง พวกดาริยูนนี่นัด ท้ากลุ่ม นักวิชาการอิสลาม ให้มาโต้ว่าโลกนี้ มีพระผู้สร้าง กลุ่มดาริยูน ก็นัดที่โต้นัดเวลาโต้ คนคนหนึ่ง ที่มีความฉลาดมี เทคนิคการพูด มี ตรรกวิทยา วาทวิทยาเอามาใช้นะครับ เพราะคนพวกนี้บอกว่ากอลลอฮ์กอลรอซูลก็เขาไม่มีอยู่แล้วจะทำยังไง ก็ต้องเอาแง่ของสติปัญญาเข้ามามัดนะครับ ก็นัด สถานที่ นัดเวลาโต้กับพวกดาริยูนใครครับที่รับโต้ก็คืออบูฮานีฟะห์ อันนุอ์มานนะครับ ชื่อจริงท่านนุอ์มานอบูฮานีฟะห์เป็น เจ้าของหนึ่งในมัซฮับอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ พอได้เวลาก็กลุ่มนั้น มารอโต้อยู่แล้วนะครับ ก็ มาไม่ถึงสักทีอบูฮานิฟะห์ ก็เลยตีปีกฝ่ายเดียวว่าแน่นอนแล้วไปหาหลักฐานมาไม่ได้มาโต้ไม่ได้เนี่ยจนล่องเรือมาขณะนี้แล้วก็ยังมาไม่ถึงสักทีแพ้แน่ๆ ก็รอไปยังไม่หมดเวลาครับ ยังไม่หมดวัน ท้ายเวลา ที่สุดอบูฮานิฟะห์ก็ นั่งเรือมาถึง ขึ้นไปยังที่นัด พวกนั้นก็ชี้หน้าเลยท่าน มาผิดเวลา ไม่ตรงตามนัด ไม่มีหลักฐานท่านแพ้แล้ว ตัดสินฝ่ายเดียวง่ายๆตัดสินด้วยสติปัญญาเท่าที่ตัวมีแค่นั้นคิดว่าจบอบูฮานิฟะห์ก็บอกว่าช้าก่อน ที่มาช้าไม่ทันตามนัด อย่าเพิ่งตัดสิน เพราะ ท่านรอ ฉันเนี่ยรอหลักฐานที่จะมาโต้กับท่าน ในหลักฐานไม่เห็นมีอะไรสักอย่างพามาอ้าวอบูฮานิฟะห์ก็ต้องอธิบายก็คืออย่างนี้ ท่านบอกว่าโลกนี้ไม่มีผู้สร้างใช่ไหมใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอ้าวงั้นฟังที่ข้าพเจ้านำหลักฐานอบูฮานิฟะห์บอกว่า เมื่อใกล้เวลา ก็เดินทางมาชายฝั่งที่จะข้ามมาหาท่าน ก็รอแล้วรอเล่า เพื่อที่จะหาพาหนะ ที่มันจะมาเองแล้วก็รับข้าพเจ้า พามาหาท่านเอง ไปละประเด็นหนึ่ง ก็รอจนต้นไม้นั้นมันโตใหญ่ ได้ขนาดก็ไปเจอ รอจนต้นไม้นั้นมันหลุดมาเป็นชิ้นกระดานเองโอ้โห หลุดมาเป็นประกอบเป็นเรือเอง ลอยแล่นมาเองถึงหน้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็รีบขึ้นโดยสารมันก็ลอยมาเองถึง หน้าท่านแล้วฉันก็ขึ้นมา ข้าพเจ้าก็ขึ้นมาโต้กับท่านในขณะนี้ พวกดาริยูนก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้ เรือลำขนาดนี้ ไกลขนาดนี้จะแล่นมาเอง ต้องมีผู้ต่อเรือต้องมีผู้ขับเรือ เห็นไหมครับ คำตอบมันแก้กันไปในตัวมันหักล้างไปในตัวที่ว่ามาเองเป็นเองธรรมชาติใช่ไหมครับอบูฮานิฟะห์ก็บอกว่าขนาดเรื่องเล็กๆแค่นี้ ไปเทียบกับโลก ไปเทียบกับดุนยามันไกลกันลิบ แล้วท่านยังไม่เชื่อเลยว่าเกิดขึ้นเองแล้วโลกใหญ่กว่านี้ เป็นไปได้ยังไงที่มันจะเกิดขึ้นเอง ฟะบุฮิตัลลซีกะฟัร ก็แปลว่า พวกที่ไม่เชื่อก็พ่ายไปในท้ายที่สุด ด้วยเหตุผลและก็ภูมิปัญญาที่เอามาวัดมาเทียบเห็นไหมครับพี่น้องอันนี้พิสูจน์ตามที่อบูฮานิฟะห์มา ยกตัวอย่างให้พวกเรานั้นเทียบเองถ้าเราจะดู กันต่อไปว่า มันมีพระผู้เป็นเจ้าคอย บังคับเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ก็คือ หลักฐาน มินอายาติฮีวะมัคลูกอติฮีอัลลอฮ์บอกไว้แล้วจะรู้จักพระองค์ได้ยังไง ไม่ต้องเห็นแต่ว่า บิอายาติฮีวะมัคลูกอติฮี อายะก็อาจจะแปลว่าโองการหรืออายะต่างๆที่บอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน 6,000 กว่าอายะ ที่มา โดยไม่มีการ ส่งเป็นเล่ม โดยไม่มีเสียงของอัลลอฮ์มา แล้วมายังไงอ่ะ ถ่ายทอดจากอัลลอฮ์ จากลูฮิลมาฟูดมีบันทึกอยู่ในลูฮิลมาฟูดแผ่นจารึกฟีกิตาบิมมักนูน ถูกคุ้มครองไว้อย่างดี และถ่ายทอดจากตรงนั้นมาที่ยิบรีน เป็นคำของอัลลอฮ์ ยิบรีนก็รักษาไว้ ที่ คฤหาสน์สวรรค์ นอกนั้นก็ทยอยลง เล่มนี้นะอายัดของอัลลอฮ์นี่นะทยอยลงเป็นช่วง ที่สองที่สาม นะครับ แรกถ่ายทอดไปที่ลูฮิลมาฟูดสองถ่ายทอดมาที่ยิบรีนสามถ่ายทอดมาที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ภายใน23ปี ซึ่ง ก็ตรวจหาแล้วถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่านั่น เป็นคำพูดของนักกลอนนักกลอนทั้งหมดเมื่อได้ยินแล้วก็สยบ สิ้นท่า ไม่มีคำพูดใดที่จะลึกซึ้ง ที่จะ แนบเนียนเท่ากับอัลกุรอานุลกะรีม อัลกุรอานจึงเป็นต้นฉบับของภาษาอาหรับเป็นกออิดะห์ของอาหรับ นะครับเพราะนั้น ในเรื่องที่จะศรัทธาต่ออัลลอฮ์มันก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์มีกติกาอย่างนี้ ไม่ใช่ตามความคิดแล้วก็เอามาผูกแล้วก็เชื่อนะครับในเรื่องของอัลลอฮ์ต้องบอกตามที่ถูกบอกเพราะนั้นจะรู้จักอัลลอฮ์ก็คือ ต้อง ดูหลักฐานจากอายะห์แล้วก็มัคลูกอตสิ่งสร้างของพระองค์ที่สร้างขึ้นมาไม่ใช่กุรอานนะครับ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มนุษย์โลกนี้ทั้งหมดเป็นมัคลูกอตของอัลลอฮ์เหมือนกับคำคมของอาหรับที่บอกว่า อัลบะรอตุตะดุลลุอะลัลบะอีดยกอยู่ตลอดนะครับแปลว่าอะไรอัลบะรอ ขี้ของอูฐมูลของอูฐชี้ถึงอูฐ ขี้ช้างบ่งถึงช้างยังไงอ่ะเดินไปกลางทางตรงนี้มีกองขี้ช้างอยู่ตรงนี้ต้องมีช้าง เจอขี้แพะเอาตรงนี้ต้องมีแพะตรงนี้มีอูฐก็ต้องมีขี้อูฐก็ต้องมีอูฐอยู่นี่ก็ สิ่งต่างๆที่เป็นร่องรอยที่ หาแล้วว่าผู้สร้างไม่มีผู้สร้างต้องพิเศษยิ่งใหญ่ก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเครื่องผูกมัด อยู่อย่างตายตัวดิ้นไม่ได้ครับจะทำเทียมเลียนแบบได้มาก็ไม่เหมือนของจริงครับไม่ต้องอะไรแค่คนขาขาด เอาขาเทียมมาใส่เหมือนของจริงครับเดินได้เคลื่อนไหวได้แต่ยื่นไปให้ยุงกัดยุงมันกัดไหม ไม่กัดหรอกครับหมาก็ไม่เอาวิ่งหนี จะฟาดหัวมันได้อีกด้วยขาเทียม นี่เป็นข้อผูกมัดแล้วก็เป็นหลักกติกาที่เอามายืนยันให้รู้ได้ให้ทราบได้ถึงข้อเท็จจริงในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังมีอีกมากนะครับก็คงจะต้องเอาไว้ต่อกันในคราวถัดๆไปสำหรับคราวนี้ก็คงจะต้องจากลาไปเพียงตรงนี้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม